สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม นั่นแหละเจ้าเก่าเจ้าเดิมแหละไปเล่นเล่นกัน อุ้ย เกม ผมไม่ได้ กระโดด นี่ เนี่ยกระโดดมาก กระโดดไป กระโดด มา ตำนาน ต้องมี เกมนี้ยาวๆอ่ะ อาจริงมันเล่นเพลิน เล่นง่ายๆไป แล้วจะขึ้นไปทำไมเนี่ย เราจะต้อง นี่ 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 อุ้ย ว้า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า มา มา ว้าย วิบ ปิ้ว เฮ้ย มาดิ มาดิไง คือไหนเดียวฮะ เฮ้ยยังไงบวกใบพัดอุ้ยว้า หอกไปอย่างสไปเดอร์แมน อุ้ยหอกไปอีกแล้ว อุ้ยอันนี้ไม่ใช่สไปเดอร์แมน แต่ป้าเป็น อะไรไม่รู้ สปิน เดี๋ยวเดี๋ยว จุดจบ อะไรกัน นี่ อะไรกัน อะไรกันเนี่ย อะไรกัน เฮ้ยหลอดไปได้ยังไง อันนี้ไม่หลอดนะ Iron fish fish อุ้ย เฮ้ยหมวก แต่ว่าเราคง น่าจะไม่ ได้หมวก ว้าว ช่วย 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 อุ้ย อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ ขอหยุดไว้เพียงแค่เท่านี้แหละ ก็